ตานี้นะครับผมสีขาวนะครับใช้ม้าเทียมโคนขุนพลนะครับพบกับม้าเทียมมาตรฐานนะ สีขาวทิ่มเบี้ยสวนขึ้นไปครับ สีแดงทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวกินเข้ากลางกระดาน สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวกินอีกครั้ง สีแดงใช้ม้า สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงจึงกินเบี้ยบ้าง สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงเสริมโคนเข้ามาครับฝั่งสีแดง โดนสีขาวใช้โคนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ โคนสีขาวเสริมขึ้นมา สีแดงครับถอยเม็ดหลบ ฝั่งสีขาวทิ่มเบี้ยเพิ่มเกมบุก สีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงจึงเดินเม็ดกลับมา สีขาวตั้งท่าม้าใหม่ สีแดงครับ เปิดฉากเดินโคน สีขาวกินโคน สีแดงใช้ม้า สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาเม็ดหลบ สีแดงจึงเดินม้าตีลุก สีขาวเลือกที่จะหลบขุนนะครับ ฝั่งสีแดงจึงกินเรือ สีขาวใช้เรือกิน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวขยับเรือกลับมา ฝั่งสีแดงขยับม้าเตรียมบุก สีขาวเอาม้าออกริมกระดาน ฝั่งสีแดงเอาม้าแลกโคน สีขาวใช้ขุนกิน แต่ตานี้ครับ สีแดง ตีลุก เปิดจับเรือครับ สีขาวจึงใช้เม็ดครับ กิน ฝั่งสีแดงใช้เรือ กินเรือ สีขาวใช้เบี้ยกินเข้าโจมตี ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวเอาม้าแลกหนึ่งเบี้ยหนึ่งโคนนะครับ ฝั่งสีแดงรับแลกจึงกิน สีขาวใช้ม้ากินจับเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ขุนผูกเบี้ยไว้ สีขาวถอยกลับมาลุก สีแดงหลบ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีแดงครับผมกินเบี้ยขาว สีขาวทิ่มลุก ขุนแดงขยับหลบ สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงเอาเรือแลกม้า สีแดงครับผมเอาเรือจับเม็ด สีขาวจึงหงายลุกผูกเม็ด สีแดงเดินขุน สีแดงครับเอาเรือมาล็อกขุนเอาไว้ สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงบีบขุนตาม สีขาวหงายเบี้ย สีแดงใช้เรือกด สีขาวใช้เบี้ยผูกกัน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยตามเข้ามา สีขาวเอาเม็ดผูก ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยเข้ามา สีขาวครับเอาเบี้ยมากันตาเรือครับ ฝั่งสีแดงจึงเดินเรือออกมา สีแดงครับเอาเรือมาจับเบี้ย สีขาวถอยเบี้ยมาผูกกัน สีแดงหงายเบี้ยอีกตัว สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาจับเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยผูกกัน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวใช้เม็ดผูก ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวขยับ สีแดงขยับเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงยังเดินเบี้ย สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายผูกเรือ สีขาวเดินขุนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินขุนเข้ามุม ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยครับ สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงยืดเรือ สีขาวจึงถอยเม็ด สีแดง ลุก ขุนขยับ ขุนแดงกินเบี้ย สีขาวจึงใช้เม็ดตีลุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเม็ด ถ้าสีแดงกินจะเป็นตาอับนะครับ สีขาวจึงโดนสีแดง ตีลุก สีขาวมีตาหลบ สีแดงลุกซ้ำ สีขาวหลบ สีแดงกิน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สีแดงครับผมเดินเรือ เก้า สีแดง สีขาวครับสิบ สีแดงจึงตีลุก จน